สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอโปรแกรม IAS นะฮะ ซึ่งเป็นโปรแกรมจัดการระบบบัญชีซื้อ VAT novat ขาย VAT novat เช็ครับ เช็คจ่าย เจ้าหนี้ลูกหนี้ ภาษีซื้อภาษีขายนะครับ ที่สำคัญมีสต๊อกสินค้าให้ด้วยนะครับ โปรแกรม IAS เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับกิจการ SME ค้าปลีกทุกประเภทนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายถึงใช้ง่ายมากที่สุดนะ มีความเสถียรนะฮะเรามาดูขั้นตอนการใช้นะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรม IAS เสร็จเราก็ได้ไอคอนตัวนี้มานะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ใส่ admin นะฮะ admin นะฮะ แล้วก็ password ใส่เป็น 14 ตัวนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 1 4 ตัวนะฮะ โอเคครับผม เมื่อเข้ามาในโปรแกรมแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะประกอบด้วย menu bar นะฮะต่างๆนะฮะ ก็มีซื้อสินค้า สินค้าก็จะประกอบด้วยซื้อ VAT ซื้อ novat นะฮะ ขายสินค้าเป็น VAT เป็น novat นะฮะ เช็ครับ เช็คจ่าย รายงานนะฮะ รายงานก็จะประกอบด้วย รายงานเช็ครับ เช็คจ่ายนะครับ เจ้าหนี้นะ เจ้าหนี้ก็คือในกรณีที่เราซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์นะฮะ เป็นเงินเชื่อนะฮะ ก็มีทั้ง VAT ทั้ง no VAT นะครับ ใบวางบิลในกรณีที่เราขายสินค้าให้กับลูกค้าเป็นเครดิตนะครับ ก็เหมือนกันนะ จะมีทั้ง VAT ทั้ง no VAT ภาษีมูลค่าเพิ่มในกรณีที่กิจการ SME มีการจด VAT หรือภาษีมูลค่าเพิ่มกับกรมสรรพากรนะจะต้องมีการจัดทำรายงานนะสรุปภาษีซื้อภาษีขายนะฮะ ยื่นพร้อมกับภพ30 ให้กับทางกรมสรรพากรในพื้นที่นะครับ ภายใน 15 วันของเดือนถัดไปนะครับ ตัวต่อมานะครับคือสรุปซื้อขายประจำเดือนนะครับ หรือจะเป็นประจำวันหรือประจำปีก็ได้ครับ อยู่ที่เรากรอกวันที่นะครับช่วงนะฮะถ้าเป็น 15 ถึง 15 เนี่ยหมายความว่าวันที่ 15 นะครับ ถ้าวันที่ 1 เดือน 9 ถึง 30 เดือน 9 ก็หมายความว่า 1 เดือนนะฮะ1เดือนก็คือเดือน 9 นะครับ ถ้าเป็นปีแล้วก็ใส่ตั้งแต่ 1 01 ถึง 31 12 นะฮะปีอะไรเราก็ใส่ไปนะครับ ก็จะเป็นยอดสรุป 1 ปีนะก็จะเหมือนกันนะมีทั้ง VAT ทั้ง no VAT มีทั้งสรุปซื้อสรุปขายนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะเป็นสินค้าคงเหลือนะฮะก็จะแยกเป็น 2 ตัวนะครับ ก็คือสินค้าคงเหลือ VAT กับ no VAT นะฮะ ตัวนี้นะฮะก็จะแยกให้เลยนะเป็น VAT ทั้ง no VAT และตัวสุดท้ายนั่นก็คือเป็นสินค้าคงเหลือทั้งหมด ก็จะเป็นการรวมระหว่างสินค้าคงเหลือ VAT บวกกับ no VAT นะครับ ผมออกไปก่อนนะครับ ตัวต่อมาก็คือเพิ่มข้อมูลในกรณีที่ เรา บันทึกข้อมูลครั้งแรกเนี่ยเราต้องมา เพิ่มข้อมูลในตัวนี้ก่อนครับก็ได้แก่อะไร ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลผู้ขาย ข้อมูลสินค้านะฮะ ข้อมูลเช็คจ่าย ข้อมูลอัตรา VAT ในกรณีที่มีการเปลี่ยน VAT นะครับแล้วก็ข้อมูล Tax ID ก็คือ เป็นข้อมูลบริษัทของกิจการ SME นั้นๆนะฮะเพื่อจะได้ ตอนที่เราออกใบกำกับภาษี หรือใบเสร็จรับเงินนะฮะเราก็ จะมีตัวนี้กำกับรหัสผ่าน นะเราสามารถแก้ได้นะครับ ครั้งแรกที่เราเข้ามาเนี่ยจะเป็น user เป็น admin นะฮะแล้วก็ password เป็น 1 4 ตัวนะฮะซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ออกจากโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมนี้นะฮะง่ายๆแล้ว เราก็ ขั้นตอนแรกเราก็กรอกข้อมูลตัวนี้ก่อนนะฮะ กรอกเสร็จ เมื่อเรามีการซื้อ หรือขายแล้วก็มาบันทึกนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถ ใช้ข้อมูล report ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ กิจการ SME ท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้นะครับ 0816949445 0816949445 หรืออีเมลนะครับ termdate@yahoo.com นะฮะ termdate@yahoo.com นะครับ หรือท่านใดที่เล่น LINE นะฮะก็ เข้าไปในค้นหา ID นะแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ JIMAKULKOMOL JIMAKULKOMOL นะครับจิมากุลโกมลครับผมสวัสดีครับ